ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของประจอมบอลเต็งกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมแอดมาที่ แอท เจ โอ เอ็ม หกแปดแปด กันด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับมาพบกันนะฮะกับทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็เป็นฟุตบอลในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์สองร้อยหกสิบหกนะฮะ เรื่องมาฝากกันห้าคู่วันนี้นะครับมีทางด้านของ อ่า ทางด้านสเปอร์นะครับเจอกับแมนซิตี้นะครับห้าทุ่มครึ่งนะ คู่ที่สองเป็นโอแซพบกับทางด้านของแลงส์นะครับแล้วก็มีปอร์โต้พบวิเซล่าตีหนึ่งนะครับอินเตอร์มิลานพบเอซีมิลานตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ วี พี วันนี้เลือกมาเป็นวบวกกับบาเยิร์นนะครับ ไปสรุปผลเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนี้ใครจะคาดคิดนะครับว่าทางฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยเปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับจะทุบอาร์เซนอลได้ลงนะครับก็ พลิกล็อกกันไปนะครับเป็นเอเวอร์ตันนะเอาชนะอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับพลาดไปคู่แรกนะครับ คู่ที่สองยูเนียนเบอร์ลินมาตามคาดนะก็ราคาแข็งอยู่ที่ครึ่งลูกก็เอาชนะทางด้านไมล์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่ที่สามโรม่านะเมื่อวานให้สวนรองเอมโปลีไปบอกว่าถ้าแพ้ก็แพ้เบียดเบียดนะแต่เมื่อวานนี้โดนไปเต็มคำเลยนะครับสองประตูต่อศูนย์นะสกอร์ต่ำคู่นี้ แล้วก็ คู่พาไมรัสนะก็มาตามคาดนะครับเอาชนะทางด้านของซานโตสไปสามประตูต่อหนึ่งนะเมื่อวานนี้ คู่นี้ก็ หน้าบอลกินเต็มหน้าสูงกินเต็มนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับเป็นแอตมาดริดกับเกตาเฟ่นะเมื่อวานนี้นะครับ คือกับลูกหูขาดไปนะฮะ ก็ทำได้เพียงแค่เสมอนะครับกับเกตาเฟ่ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะก็พลาดไปนะครับ มาแก้มือกันนะวันนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันที่คู่แรกเลยนะครับเป็นทางด้านของ ทอตแนมสเปอร์นะครับเปิดบ้านเจอกับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะราคาตอนนี้ราคาไหลลองนะครับขยับลงมาจาก หนึ่งลูกนะครับมาเหลือราคาคือกับลูกนะเป็นราคาลบสิบกินน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ พูก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะคือพูเสมอยังมากกว่า สามจุดเจ็ดห้า นะครับ สามจุดแปด สี่จุดศูนย์ นะพูทางฝั่งบอลรองก็ รู้สึก จะอยู่ที่เกือบเกือบห้านะ สี่จุดสี่ สี่จุดห้า นะครับพูทางฝั่งบอลต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง หนึ่งจุดเจ็ดสาม หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับก็ คือยังไม่เกินนะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปนะครับในเรทราคาครึ่งลูกครึ่งลูกเนี่ยถ้าพูทางฝั่ง บอลต่อนะครับสูงกว่า หนึ่งจุดเก้า นะก็จะไม่แนะนำให้ อยู่ทางฝั่งของบอลต่อนะครับคู่นี้สกอร์บอกว่าจะสูงนะครับก็อาจจะ ต่อเนื่องจากนัดที่แล้วนะเพราะว่าเจอกันนัดที่แล้วก็ยิงกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ราคาสูงสกอร์สูงเนี่ยไหลรองลงมานะครับ จากราคาสามลูกนะฮะ ก็คิดว่าสามลูกในเกมนี้ก็มีโอกาสนะน่าจะมีนะครับสเปอร์อยู่อันดับห้านะแมนซิตี้อยู่อันดับสองนะผลการเล่นในบ้านสิบครั้งชนะหกแพ้สี่ยิงได้เยอะนะยิงได้ยี่สิบเอ็ดก็เฉลี่ยยิงได้นัดละสองประตูเลยนะครับ เสียสิบห้าเก็บได้สิบแปดแต้มนะหกเกมล่าสุดฟอร์มหลุดๆไปนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามยิงได้เก้าเสียสิบ ส่วนทางฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยออกนอกบ้านเล่นดีนะครับชนะห้าเสมอสองแพ้สองยิงได้สิบห้าเสียแปดนะครับหกเกมล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะยิงได้สิบสามเสียไปแค่หกประตูเท่านั้นก็ เฉลี่ยเนี่ยชนะอยู่ประมาณสองประตูต่อหนึ่งนะทางด้านของแมนซิตี้นะครับ ผลงานพบกันนะถ้าเจอกันที่บ้านสเปอร์นะสเปอร์ทำผลงานได้ดีกว่าคือชนะแมนซิตี้มาสี่เกมรวดเลยในการพบกันนะครับกินเรทราคาด้วยนะครับแล้วก็สกอร์ไม่สูงนะ ชนะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ นะแต่ฟอร์มเจอกันห้านัดหลังสุดเนี่ย เป็นแมนซิตี้ทำได้ดีกว่าคือ เป็นสเปอร์ชนะสองนะครับแล้วก็แมนซิตี้ชนะถึง อ่าสามครั้งนะครับแต่การชนะเนี่ยเป็นการชนะที่แมนซิตี้นะชนะ สี่สอง ชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ สามศูนย์ นะครับ ก็ดูแล้วคล้ายๆจะบ้านใครบ้านมันนะ ฟอร์มของสเปอร์ในช่วงนี้ก็ไม่ถึงกับดีนะครับชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้สองเกมนะแต่สังเกตว่าไม่ค่อยจะทำเงินนะครับไม่ค่อยกินเรทราคานะสกอร์ก็ ไม่สูงด้วยนะครับ ผลงานล่าสุดก็ชนะสามแพ้สองเกมนะทางด้านของสเปอร์นะครับนัดล่าสุดนี่ชนะใน เอฟ เอ คัพนะครับ สามศูนย์ เลยชนะเปตันน็อตเอ็นนะชนะฟูลแลม หนึ่งศูนย์ นะมีแพ้แมนซิตี้ สี่สอง แพ้อาร์เซนอลนะครับ ศูนย์สอง ชนะพอร์ตสมัต หนึ่งศูนย์ ทางฝั่งของ ซิตี้เองเกมเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับชนะสามแพ้ไปสองนะแพ้มาสองเกมติดเลยแพ้เซาท์แฮมป์ตันในการไปเยือน สองศูนย์ ในฟุตบอลลีกคัพนะครับ แล้วก็แพ้แมนยูนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับกินเลยราคาไปแค่สองครั้งเองนะ ส่วนฟอร์มล่าสุดเนี่ยก็ กลับมาเล่นดีนะครับ ผลงานห้านัดหลังสุดชนะมาสามเกมรวดเลยแต่เป็นการเล่นในบ้านนะครับ ชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ชนะวูฟ สามศูนย์ ชนะสเปอร์นะครับ สามศูนย์ กินเลทราคาไปสามเกมนะนัดที่แพ้คือ แพ้ทางด้านของแมนยูในการไปเยือนแล้วก็แพ้เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ฟอร์มดีขึ้นมานะครับนะทางฝั่ง ตัวผู้เล่นหลักๆก็ กลับมาลงสนามกันค่อนข้างครบนะครับทางด้านของแมนซิตี้นะที่เรทแฮนดิแคปเดิมหนึ่งลูกทางฝั่งสเปอร์กินเลทไปครั้งเดียวนะครับยกสองครั้งแพ้สองครั้งส่วนทางด้านแมนซิตี้กินเลทราคาไปสามครั้งยกสองครั้งนะก็ไม่เสียเงินเลยนะครับตรงนี้ค่อนข้างทำเงินอยู่นะทางฝั่งของ แมนซิตี้นะครับ สกอร์สูงเนี่ย ทางฝั่งสเปอร์มีสามประตูเกิดขึ้นสามในห้าเกมล่าสุดที่เปิดเรทนี้นะส่วนทางฝั่งของซิตี้ก็มีสองประตูสามประตูเกิดขึ้นนะครับไปถึงสามเกมนะคู่นี้มองว่า สามเม็ดในเกมเนี่ยมีโอกาสถึงนะครับตรงนี้เพราะว่าช่วงนี้ยิงประตูกันได้เป็นกอบเป็นกำนะหน้าบอลประจำยังชอบ แมนซิตี้นะครับสกอร์สูง สองจุด เจ็ดห้า นะครับราคาล่าสุดตอนนี้นะครับตีไปหน่วงไปนะคิดว่าสามลูก ในเกมนี้น่าจะมีนะครับ คู่ที่สองนะครับวันนี้หยิบยกมาเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะ เจอกันทางของแลงส์นะครับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นนะเกี่ยวกับคู่ที่วิเคราะห์ไปก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ว่าชอบอยู่ฝั่งไหนนะครับอยู่สเปอร์อยู่แมนซิตี้นะครับหรือมีตัวไหนเด็ดๆก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับกิจกรรมก็ยังมีเหมือนเดิมนะ วิเคราะห์ ให้แล้วนะครับสี่คู่นะเลือกมานะครับจากที่วิเคราะห์ไปนะครับเห็นต่างเห็นไม่ เห็นตรงเห็นต่างยังไงนะครับนะทายได้ทั้งหน้าบอลแล้วก็สูงต่ำนะครับสี่คู่ เข้าเต็มๆนะทั้งสี่คู่ก็ทักมารับรางวัลที่ไปช็อปได้นะครับก็ถือว่าร่วมสนุกกันแล้วก็นะ เป็นทัศนะที่เพื่อนๆได้ติดตามกันด้วยนะครับ เลยราคาคู่นี้นะครับโอแซกับทางด้านของแหล่งนะตอนนี้ ต่ออยู่ที่ราคาเป็นราคาไหลต่อนะครับทางด้านของ แหล่งนะครับก็ ต่ออยู่ที่ราคา ปอขาวนะครับตอนนี้ภูกำลังมาที่ทิศทางที่ดีนะครับอีกร้านหนึ่งนะครับก็ เป็นราคาเดียวกันนะครับครึ่งลูกขาวนะครับภูเสมออยู่ที่ สามจุดสาม กับ สามจุดห้า นะภูทางฝั่งบอลต่อเนี่ยก็ไปในทิศทางของทางฝั่งบอลต่อแล้วนะครับ สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดศูนย์ห้า นะครับก็คือราคานี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะสกอร์เนี่ย เปิดมาสองลูกควบสองครึ่งนะครับ บอกว่าทิศทางจะ ไปในทางฝั่งของสกอร์สูงนะเขาเขามองว่าจะยิงเยอะกว่าสองควบสองครึ่งนะครับ ก็น่าจะชนะกันแบบมีสกอร์ทั้งสองฝั่งโอแซเนี่ยอยู่อันดับสิบเก้านะครับแรงก็อยู่กลางตารางนะอยู่อันดับสิบเอ็ดนะฮะ ผลงานเล่นในบ้านสิบเกมชนะสองเสมอสามแพ้ห้ายิงที่เก้าเสียไปถึงสิบเก้าประตูเลยนะทางด้านของโอแซนะครับ แต่ฟอร์มหกเกมล่าสุดไม่ชนะเลยแพ้รวดทั้งหกเกมยิงได้สี่เสียไปสิบห้าประตูก็ ฟอร์มหลุดไปเยอะนะส่วนทางฝั่งแรงเนี่ยออกนอกบ้านหนักไปทางเสมอนิดหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดเกมนอกบ้านชนะสองเสมอเจ็ดแพ้สองยิงได้สิบสองเสียสิบสามประตูนะครับ หกเกมล่าสุดเล่นดีนะชนะสามเสมอสามไม่แพ้เลยยิงได้สิบเสียห้านะครับก็ฟอร์มดีขึ้นมา เจอกันมาก็สู้แรงไม่ได้นะครับห้าเกมหลังสุดโอแซแพ้แรงทั้ง ห้าเกมรวดเลยนะครับแล้วก็สังเกตมีสามประตูเกิดขึ้นเนี่ยหนึ่ง สอง สามเกมนะวันนี้เปิดมาสองลูกควบสองครึ่งก็มองว่ามีโอกาสได้ลุ้นนะครับ ฟอร์มผลงานเนี่ยของทางด้าน โอแซนะครับ โอแซในช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะครับ ชนะหนึ่งแพ้ไปสี่นะกิเลสราคาไปสามครั้งสูงไปสามเกมนะครับ ฟอร์มเล่นในบ้านห้านัดหลังสุดก็ชนะสองแพ้สามนะไม่ค่อยทำเงินนะฮะตรงนี้ ทางด้านแรงนะผลงานดูดีเลยนะครับแพ้ยากนะในช่วงนี้ห้าเกมล่าสุดเนี่ยชนะสามเสมอสองกินเลทราคาไปถึงสี่ครั้งแล้วก็ ค่อนข้างกินเลทราคาไม่เสียเงินเลยนะครับทางด้านของแรงนะไม่ว่าจะราคาไหนนะครับ ห้าเกมล่าสุดชนะลอริยอง สี่สอง เสมอปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับชนะในฟุตบอลเฟรนช์คัพนะครับ สามศูนย์ เสมอนีส ศูนย์ศูนย์ นะชนะอาชักซิโอ หนึ่งศูนย์ ชนะทางด้านของ ลูนเพรดในฟุตบอลเฟรนช์คัพอีกเจ็ดประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าทำผลงานได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ที่เรทแฮนดิแคปนี้ย้อนหลังไปนะครับทางฝั่งโอแซกินเรทราคาไปสามครั้งนะ ทางฝั่งแรงกินเรทราคาไปสองครั้งแต่ก็ สังเกตว่าแพ้ค่อนข้างยากนะมีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เสมอ สองสอง นะมีแพ้ครั้งหนึ่งก็คือ แพ้ไป สองสี่ นะแพ้แกลกมองฟึด คู่นี้มองว่าหน้าบอลเนี่ยแรงค่อนข้างดูดีกว่าเหนือกว่าเพราะว่าหกเกมหลังมาเนี่ยทางฝั่งโอแซยังไม่ชนะใครเลยนะครับในลีกนะ แล้ว สกอร์เนี่ยก็มองว่าน่าจะชนะกันแบบมีสกอร์นะสกอร์ที่คาดน่าจะเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นทางฝั่งแรงนะบุกไปชนะทางด้านของโอแซได้นะครับตรงนี้เป็น ทัศนะของประจอบนะชอบจัดขัดสวนกันได้นะครับ คู่ที่สามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสนะครับ เอฟ ซี ปอร์โต้นะเจอกับวิเซล่านะครับ เรทราคาตอนนี้เนี่ยเป็นราคา รู้สึก ไหลรองนะครับไหลรองลงมาแล้วก็ ขยับกลับขึ้นมา ไหลต่ออีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเดิมเปิดมาสองลูกนะขยับลงมาเหลือ ลูกครึ่งลบสองนะครับลบสิบแล้วก็ตอนนี้ไต่ขึ้นมาเป็นราคาลูกครึ่งลบสองขาวอีกรอบหนึ่งนะครับก็ราคากำลังจะ มาทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ ผู้นะครับของทางฝั่ง คู่นี้นะครับ ผู้เสมออยู่ที่ หกจุดสองห้า หกจุดศูนย์ นะจะให้ดีควรจะอยู่สัก หกจุดแปด นะครับ ผู้ ราคาทางฝั่งบอลต่อก็ควรจะเปิดเป็นราคาขาดก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะตอนนี้ หนึ่งจุดสองหนึ่ง หนึ่งจุดสองสอง ก็ยังไม่สูงมากนะครับ ก็มีโอกาสละนะครับกว่าฟุตบอลจะเตะอีกหลายชั่วโมงนะ ผู้ทางฝั่ง บอลรองนี่ก็อยู่ที่ สิบ ต่อถึง สิบสาม ต่อนะครับสกอร์สูงเปิดมา สาม ลูกนะครับ บอกว่าจะสูงด้วยนะก็อาจจะยิงเยอะแหละเพราะว่าเป็นปอร์โต้เล่นในบ้านนะครับค่อนข้าง ทำผลงานได้ดีนะฮะปอร์โต้อันดับสองนะฮะ วิเซล่าอันดับเก้านะฮะ เล่นในบ้าน แปด เกมชนะ เจ็ด แพ้หนึ่งนะยิงได้ ยี่สิบแปด นะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ นะ ยิงได้เฉลี่ยอยู่นัดละ สี่ ประตูเลยนะครับอ่ะสามประตูนัดละสามประตูแล้วก็ เสียไปไม่ถึงนัดละลูกด้วยนะครับเสียไปแค่ห้าประตูเท่านั้นนะ หกเกมล่าสุดนะทางฝั่งของปอร์โต้ชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้เลยนะครับยิงได้สิบหกเสียไปแค่สาม ส่วนทางด้านของวิเซล่าเกมเยือนเก้าเกมชนะสามเสมอสองแพ้สี่ยิงได้สิบเสียสิบเอ็ด หกเกมล่าสุดนี้ก็เล่นดีนะครับชนะสี่แพ้ไปสองนะครับยิงได้สิบสามเสียห้าประตูนะก็ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะ แต่จากสถิติผลงานที่เจอกันมานะสังเกตว่าชนะกันอยู่ สี่ศูนย์ สี่สอง สามหนึ่ง นะครับ สี่ศูนย์ อยู่ประมาณนี้ค่อนข้างจะกินเลทราคานะมีแพ้เลทราคาอยู่คือการไปเยือนทางด้านของวิเซล่านะครับบุกไปเบียดชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ไม่ผ่านเลทราคานะตรงนี้ สกอร์ค่อนข้างสูงนะมี สามถึงสี่ ประตูเกิดขึ้นในการพบกันนะ ผลงานเจอกันที่บ้านปอโต้นะปอโต้ก็ทุบมาตลอด สี่ศูนย์ สี่สอง นะครับ กินเลทราคามานะครับ ฟอร์มตอนนี้ของปอโต้ก็ยิงอยู่ที่ สองถึงสาม เมตรยืนพื้นนะครับห้าเกมหลังสุดชนะรวดนะทั้งห้าเกม กินเลทราคาไปสี่ครั้งเลยนะครับ แต่สกอร์เนี่ยไม่ค่อยสูงนะฮะ ส่วนทางด้านของวิเซล่านะครับฟอร์มยังเป็นปิงปองอยู่นะครับห้าเกมล่าสุดนะชนะสามแพ้สองนะครับ เล่นดีในบ้านนะครับเล่นไม่ดีเกมเยือนนะเกมออกนอกบ้านมักจะแพ้นะครับ แต่ก็กินเลทราคาไปถึงสี่ในห้าเกมแล้วจบสกอร์สูงนะครับ คู่นี้น่าไปนะสูงสามลูกนะ ที่เลทแฮนดิแคป เดิมนะสองลูกทางฝั่งปอร์โต้ค่อนข้างจะกินเลทราคาเลยนะกินเลทราคาไปถึงห้าครั้งนะครับ ชนะอะคาเดมิโคอาคาเดมิโควิสูนะฮะสามศูนย์นะชนะฟอร์มาลิเกา สี่หนึ่ง ชนะอาลัวกานะครับ สี่ศูนย์ ชนะอาลัวกา ห้าหนึ่ง ชนะวิเซล่านะครับ สี่ศูนย์ นะครับส่วนทางด้านของวิเซล่าเนี่ยกินเลทราคาในเลทนี้ไปแค่ครั้งเดียวเป็นการพบกับเบนฟิก้านะครับ สูงสามลูกหน้ามีนะคู่นี้หน้าบอลก็ต้อง ไปทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับต่อลูกครึ่งกบสองนะลุ้นกินเต็มนะครับ อาจจะยิงกันเยอะนะครับ สามศูนย์ สี่หนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับหรือ สี่ศูนย์ นะหน้าบอลอยู่ปอร์โต้สกอร์สูงสามลูกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทัศนะของประจอมนะชอบจะขัดสวนกันได้นะครับสภาพความพร้อมก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะทางฝั่งของปอร์โต้นะครับตัวค่อนข้างพร้อมนะครับ ได้ไปสามคู่นะฮะไปที่คู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่เป็น